เอวาลีน อานาเนีย
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องเอวาลีนอาราเนียวันนี้เนี่ยจะขับปั่นจักรยาน2 ล้อให้ดูครับ ก่อนแรกกดติดตามกด sub กด subscribe
เพราะว่า
กดไลค์ให้ด้วยอย่าเนี่ยอย่าพูดแบบนี้เดี๋ยวจะต้องเอากล่องสุ่มไปให้อีกอย่าง
<laughs> อย่าลืม subscribe นี่อันนี้เอาล้อ support ออกแล้วนะครับปุ๊บเอ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนไปไหนไปไหน เอาเฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ว่ามาโผล่นี่แล้ว อันนี้ เนี่ยปั่นได้นานหรือยัง
ได้แล้ว
เนี่ยปั่นเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ละ
ตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้วนะครับโอ้โหกลัวรถเหลือเกิน เรา ไหนเนี่ยลองปั่นเลยปั่นโชว์หน่อยปั่นแบบไม่เอียงๆแล้วเลี้ยวให้ได้นะ
เลี้ยวได้แล้ว
เลี้ยวได้แล้วเหมือนตอนนี้เนี่ยจะเลี้ยวไม่ค่อยได้
อยากปั่นด้วยอ่ะ
ฮะ
อยากปั่นด้วยอ่ะ
อยากปั่นด้วย โอ้โห
ตอนแรกเจมไม่ให้ปลาซ่อมเองขอปั่นได้ไหมไม่ ก็ของที่มันเล็กแล้ว
อ่ะเนี่ยปั่นสองรอบแล้วเดี๋ยวให้เจ้ปั่นต่อได้ไหม อ่ะงั้นเนี่ยปั่นก่อนเร็ว ไปปั่นก่อน
มาเจ๊
ไปแล้วนะครับคือตอนนี้ก็เริ่ม
เจ๊
ปั่นได้ เนี่ยแกล้งกันเนี่ย อันนี้ป๊าป๊าก็ไปเปลี่ยนเขาเรียกว่าไปเปลี่ยน ตรงบันได
ที่ดัน
ที่ดันตรงที่เท้าใช่ไหม กับเบรกให้อันนี้ไหน
ไปเดี๋ยวจะช่วยประคอง
ไหนลอง
ไม่ต้องประคอง
ดูเบรกสิ
เบรกเลยเบรกให้ดูเลย
ไหนเบรกได้ไหมเนี่ย ไปแล้วนะครับ
ทาง
บึ้นๆเลยไม่ใช่บึ้นๆสิปั่นไปเลย โอ้ปั่นไปหน้าสุดเลยไปเลย โอ้โหเสียวรถเหลือเกินโอ้ย ไปข้างหน้าสุดเลยไปข้างหน้าสุดเลย ไปแล้วครับเจเจก็ไปแล้ว
ว้า
เจเจนำไปเลยเดี๋ยวปั่นตามเจเจไปเร็ว ไปแล้วนะครับ โอ้คนนี้ไปนู่นส่วนคนนี้มานี่ ดูกันเลี้ยวกันเลี้ยวโอ้โห ตามเจเจไปเร็ว
เร็ว
โอ้ยเกือบแล้วเกือบได้ไปติดต่อปาปาใหม่แล้วเร็ว ทำอะไรเนี่ย
เจ๊ก่อนมันลื่น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห พร้อมยัง
อยากปั่นบ้าง
เอาลุย
เจ๊อย่ามายุ่ง เจ๊ต้องใช้สมาธิ
ไปเลยลุย ไปแล้วครับไปแล้วครับสองพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งปั่น ไม่ค่อยเก่งโอ้โหมีเบรกเราต้องใช้เบรกด้วยครับเบรกอยู่ที่มือ
แน่ใช้เท้า
ไหนใช้เท้าแล้วเราจะมีเบรกที่มือทำไมแล้ว
ปั่นด้วยได้ไหม
ไหนลองเบรกมือให้ดูซิได้ไหม บีบได้ไหมถ้าเบรกแล้วมันก็ จะหยุดให้ไง
อยากปั่นบ้างอ่ะ
จะวันหลังจะขี่มอไซค์ได้ต้องฝึกเบรกจากจักรยาน ใช่ไหม ไปลุย
แต่มันเอาไม่อยู่อะเบรกอะ
นะ
เบรกเอาไม่อยู่
เบรกเอาไม่อยู่เหรอต้องบีบแรงๆหน่อยสิไปลุย
อะ
ไปแล้วครับ อ้าว เลนบุงก็มาพอดี ไปเลย
เนี่ยเดียวได้
สุกเดียวได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องเข้าตรงนี้ ห้ามเข้าตรงนี้
เอาทำไม
ไปตรงนู้นไปนู้นไปตรงที่โล่งๆ เดี๋ยวเข้าตรงนี้จะโดนรถปักกลัวเหลือเกิน ลุย ไม่เอารถไปเอาราวตากผ้าแทนเอ้ย มันจะโดนราวตากผ้าแทนตอนนี้ สนุกไหม
เดี๋ยวเราต้องมีเชือกเอาไว้ข้างหลัง
ไหนจะเอามาทำอะไร
เอามาให้คนดัน
เอามาให้คนดัน
ข้างหลัง
เอาเชือก
เอาไปเก็บไง
ไปเก็บทำไม
ฮะ
โอ้ปานลุยต่อเร็วไปต่อเร็วโชว์2 ล้อแบบเทพๆเร็ว ว้าวหน้าตาจริงจัง โอ้ลุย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 ปั่นบิ๊ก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  ปั่นบิ๊ก โอ้ <laughs> มีคนล้มตรงนี้ ไม่นี้เราไม่เข้าทางนี้ทางนี้มันเล็กเกินไปนะครับทางนี้เล็กเกินไปมาไป
เก่งมากเนี่ย
คิดตามจับมาไม่ทันเลย
เร็วเกินไปจนล้มเลยอ่ะ
เร็วเกินต้องล้มเลย
ดีนะที่ใส่ขายาวอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้วล้มก็ลุกขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ เราก็เล่นกันใหม่ คนนี้ก็อยากเล่นด้วย
รองเท้ามันเริ่มแก่แล้วอ่ะ
อะไรนะ
รองเท้าเริ่มแก่แล้วอ่ะ
รองเท้ามันเริ่มแก่ รองเท้ามันเริ่มแก่เขาเรียกว่ารองเท้ามันเริ่มเก่า
มันเริ่มแก่
เริ่มเก่าไม่มาทางนี้ไม่มาทางนี้
นี่ไปฝั่งนู้นกลับ
ถ้ามาทางนี้มันจะโดนรถถอยหลังถอยหลัง ไปเลย ต้องหาที่ใหญ่ๆให้เด็กๆเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วลุย
เดี๋ยวยังแม่นให้ดู
เนี่ยจะแว้นๆให้ดู
ปั่น เอา
จะรอดไหมนี่วันนี้
คนยังเดินรอด
โอ้ โห
อยากปั่นบ้างอ่ะ ว้าว ก่อนนะ
เจ็บตูด
มันไม่มีอะไรไว้เนี่ยมันเจ็บตูดได้
อ๋อมันเจ็บตูดเพราะว่ามันไม่มีอะไรไว้เหรอ
ใช่
เออไปไหนเจ้มาปั่นให้ดูสิ
เนี่ยมันแข็งมาก
ไหนเจ้ปั่นให้ดู
ใช่
อ้าวไม่แบ่งให้เจ้เลย เดี๋ยวเจ้ปั่นเป็นหรือยังเนี่ย
อยากปั่นนะ
โอ้อยากปั่นโอ้มากอด อะไรนะ
อยากปั่น
อยากปั่น ก็ไปซ่อมนะครับเพราะตอนแรกบีก็จะได้ปั่นนะใช่ไหมแต่บีบอกว่าเอา
นี่
ของขวัญนะครับจากจักรยานเป็นอะไรนะ
กล่อง
เป็นอะไรนะ เป็นกล่องสุ่มนะก็เลยอดได้จักรยานกลายเป็นกล่องสุ่มไปแทนนะครับ
อยากเล่น
อะไรนะ
อยากเล่นอ่ะ
อยากเล่นนะแต่ได้กล่องสุ่มไปแล้วไง
ฝันอันนี้แทนก็ได้
เอามอไซค์แทนเลยเหรอ โอเคเพราะฉะนั้นโอเควันนี้เราพอละนะครับเดี๋ยวให้เด็กๆเล่นกันต่อ ฮะ ยังอ่ะงั้นบีปิดคลิปหน่อย
จะปิดบ้านเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเจ๊ก็ปิดอ่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเจ๊ก็ปิดอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊ก็ปิดคลิป วันนี้ใครปิดคลิปดีเนียได้ไหม
อ่ะหนูเนี่ยเปิดหนูปิด
อันปิดด้วยกันเลย1 2 3
งั้นขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
เอวาลีน อานาเนีย